มูลคดีเกิดกรณีสัญญาประกันชีวิต สถานที่ที่ผู้ขอเอาประกัน ทำคำขอเพื่อเอาประกันชีวิตกับตัวแทนของบริษัทประกันภัย เป็นสถานที่ เริ่มต้นทำสัญญาประกันชีวิต จึงถือเป็นมูลคดีเกิดแห่งหนึ่งด้วย แต่มีข้อสังเกตในกรณีเช่นหากพิจารณาในเรื่อง หลักการเกิดสัญญากล่าวคือคำขอเอาประกันมีลักษณะเป็นคำเสนอการที่บริษัทประกันภัยสำนักงานใหญ่พิจารณาออกกรมธรรม์ให้นั้นเป็นคำสนอง แต่ตามหลักเรื่องสัญญาระหว่างบุคคลซึ่งอยู่ ห่างโดยระยะทางตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สามหกหนึ่งวรรคหนึ่ง จะเกิดสัญญาก็ต่อเมื่อ คำบอกกล่าวสนองไปถึงผู้เอาประกันชีวิตแล้วแต่อย่างไรก็ตามอาจถือได้ว่าการที่บริษัทผู้รับประกันภัยออกกรมธรรม์และให้ความคุ้มครองทันที ถือได้ว่าเป็นพฤติการที่สัญญาเกิดขึ้นแล้วตามมาตราสามหกหนึ่ง วรรคสอง จึงถือได้ว่ามูลคดีเกิด ที่สำนักงานใหญ่ด้วย ก็เทียบฎีกาหนึ่งเจ็ดเก้าสามปีสี่แปด ฎีกาหกสองศูนย์ปีสี่แปด ต่อไปมาดูมูลคดีเกิดกรณีสัญญาบัตรเครดิต กรณีสำนักงานสาขาของธนาคารเป็นผู้รับเรื่อง คำขอใช้บัตรเครดิตจากลูกค้าแล้วส่งเรื่องไปให้สำนักงานใหญ่ ซึ่งอยู่ต่างเขตอำนาจศาลกัน พิจารณาอนุมัติให้สินเชื่อและออกบัตรเครดิตส่งกลับไปยังสำนักงานสาขาเพื่อมอบให้ลูกค้านั้น เดิมศาลเคยวินิจฉัยว่ามูลคดีเกิดขึ้นที่สำนักงาน สาขาใหญ่ เดิมนะเดิมแต่ต่อมามีคำพิพากษาวินิจฉัยโดยที่ประชุมใหญ่ ว่ามูลคดีเกิดที่ ธนาคารที่ลูกค้ามาขอใช้บัตรและรับบัตรเครดิตเพราะการรับบัตรเครดิตเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ลูกค้าจะนำไปใช้ชำระ สินค้าหรือค่าบริการ ได้ ซึ่งเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธิ์ ส่วนการอนุมัติและการออกบัตรโดยสำนักงานใหญ่เป็นขั้นตอนการปฏิบัติของธนาคารเท่านั้น จึงไม่ถือว่าเป็นมูลคดีเกิดขึ้นที่ธนาคารสำนักงานใหญ่ด้วย อันนี้ ฎีกา อันเป็นฎีกาวินิจฉัยกับหลัก ฎีกาที่เจ็ดเจ็ดแปดแปดปีสี่หก และก็เป็นฎีกาแปดหนึ่งเก้าปีสี่เจ็ดวินิจฉัยทำนองเดียวกัน แต่ ถ้าการทำสัญญาได้รับบัตรเครดิตกระทำที่สำนักงานใหญ่ ก็ถือว่าสำนักงานใหญ่เป็นสถานที่มูลคดีเกิดได้ มูลคดีเกิดกรณีมูลหนี้ตามเช็ค ตามปกติถือว่ามูลคดีเกิดขึ้นณสถานที่ที่เช็คถูกปฏิเสธการจ่ายเงิน ซึ่งก็คือสถานที่ธนาคารตามเช็คตั้งอยู่นั่นเอง และสถานที่สั่งจ่ายเช็ค มีสถานที่ถูกปฏิเสธ สถานที่สั่งจ่ายเช็คนอกจากนั้นยังถือว่า สถานที่มูลหนี้เดิมเกิดเป็นสถานที่มูลคดีตามเช็คเกิดด้วยก็จะมี เช็คเนี่ยมีสามสถานที่ก็คือสถานที่เช็คถูกปฏิเสธ สถานที่สั่งจ่ายเช็คและมูลหนี้เดิมเกิด เป็นสถานที่มูลคดี ตามเช็คเกิดด้วย ข้อสังเกต นอกจากนี้ศาลฎีกาได้วินิจฉัยว่า สถานที่ที่ผู้ขายได้รับเงินมัดจำและค่าสินค้า เป็นสถานที่ มูลคดีเกิด ฎีกาที่สองหนึ่งห้าปีสี่ศูนย์ คำฟ้องคดีครอบครัว คำฟ้องคดีครอบครัว เช่นฟ้องว่าผิดสัญญาหย่า ถือว่ามูลคดีเกิดขึ้นณ สถานที่ที่จดทะเบียนหย่าและทำบันทึกข้อตกลงในทะเบียนหย่าฎีกาที่สองสี่หกสี่ ทับสี่สอง หกหนึ่งห้า ทับสี่ศูนย์ ข้อสังเกตตามคำพิพากษาทั้งสองเรื่องข้างต้นเป็นกรณีมีการจดทะเบียนหย่ากันแล้วต่อมามีการผิดสัญญาหย่าถือว่ามูลคดีเกิดขึ้นณสถานที่ที่จดทะเบียนหย่า แต่ถ้า เป็นการฟ้องหย่าโดยอาศัยเหตุหย่าตามกฎหมายบัญญัติ สถานที่มูลคดีเกิดคือสถานที่ที่เกิดเหตุฟ้องหย่าเกิดขึ้นส่วนการจดทะเบียนสมรส เป็นเหตุ ส่วนการ ส่วนการจดทะเบียนสมรสเป็นต้นเหตุของความเป็นสามีภรรยาสถานที่จดทะเบียนสมรสมิใช่สถานที่มูลคดีเกิด โจทก์ไม่จำต้องบรรยายฟ้องถึงสถาน ที่มูลคดีเกิด ในการบรรยายฟ้องหากฟ้องต่อศาล ที่จำเลยมีภูมิลำเนาในเขตศาลก็ไม่เกิดปัญหาเพราะตามคำฟ้องก็ต้องระบุภูมิลำเนาของจำเลยในแบบคำพิมพ์ฟ้องศาลอยู่แล้วในแบบพิมพ์คำฟ้องศาลอยู่แล้วแต่ถ้าโจทก์ประสงค์จะฟ้องจำเลยในสถานที่มูลคดีเกิด โจทก์ไม่จำต้องบรรยายมาในฟ้องว่ามูลคดีเกิดที่ใด โจทก์ไม่จำต้องบรรยาย มาในฟ้องว่ามูลคดีเกิดที่ใด ศาลต้องพิจารณาสภาพแห่งข้อหาที่ปรากฏในฟ้อง สัญญากู้ยืมเงินระบุที่ทำสัญญาไว้ คู่ความจะนำสืบพยานบุคคลว่าทำสถานที่อื่นไม่ได้ เป็นการนำสืบ แก้ไขเอกสาร ตามปวิแพ่งมาตรา เก้าสิบสี่